ดูเนี่ยผมให้ดูสถิติข้างบนเนาะเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะว่าโอกาสที่เขาจะมา2ตัวเนี่ยมาหรือเปล่าเรามาดูตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับนะศย์กับสามเจ็ดศูามมาตัวหนึ่งมา0น,นะครับเพื่อที่จะคัดตัวเลขให้ได้นะครับ6 9เนะครับงวดนี้มีแค่6กับ9 6้าหกเนาะงวดนี้ก็6 ซ้ำนะครับ9ก็ไม่มีตัวสุดท้ายเนี่ย9ไม่ต่อนะหนึ่งศูนย์หกอันนี้มาคู่นะครับคำนวณยากมากนะครับเพราะมาหมดเลยนะตัวเก่ามาหมดเลยหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกนะครับแล้วก็หกตรงนี้นะครับหกตรงนี้นะไปออกนี่ครับหกลงล่างนะครับแล้วก็วันงวดนี้นะครับที่กําลังจะมาถึงก็คือแปดเก้าเนาะนะครับแปดเก้าถ้าถามว่าให้ผมุวงนะแถวกลางเนี่ยนะฮะมันซ้ําหมดเลยนะครับดูนะศูนย์ก็ซ้ำหกก็ซ้ำศูนย์ก็ซ้ํา อ่าอันเนี้ยนะครับมีงวดนี้นะครับสูตรบนสูตรล่างคือมันเต็มโคต้าแล้วนะครับก็เลยย้ายนะครับมาออกตัวนี้ก็คือ64จาก60มาเป็น64เนาะแล้วงวดนี้นะครับ8ก็จะกลับมาออกอีกนะครับทีนี้เราได้8ตัวบนแล้วเรามาดูข้างล่างนะครับหวยออก75ครับ5ตรงนี้ไปออก50าหวยออก50ครับ50ลดเพิ่ม1แต้มมาเป็น51นะครับพอออก15ครับพี่10615 1บน1ล่างงวดนี้นะครับเอา0มาลงล่างแล้ว เอาศูนย์มาลงล่างดูนะผมไม่อยากให้ทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจไปย้อนไลฟ์สดผมดูนะไปย้อนไลฟ์สดผมดูได้นะครับนะให้ดูอย่างนี้คนระับเจ็ดซ้ำเนี่ยเจ็ดตรงนี้มันยังไงหาข้อมูลว่าเฮ้ยทําไมมันถึงเป็นเจ็ดนะทำไมมันถึงเป็นเจ็ดนะตรงนี้นะครับมันเป็นเลขที่ยังไม่มานะครับแต่ศูนย์เนี่ยมันมาซ้ํานะครับของวดที่แล้วนะเอาอย่างนี้ผมอธิบายให้ตั้งแต่ต้นนะสองตัวล่างน,นะครับผมเอาสถิติตรงไหนมาดูผมดูอย่างนี้นะครับอ่าห้าเนี่ยตรงนี้นะครับ จำได้ไหมที่ผมบอกว่าศูนย์เนี่ยลงล่างครับที่ผมนํำออกษรชี้แบบนี้นครับศูนย์ลงล่างนะครับเราตั้งตรงนี้เป็นศูนย์นะครับแล้วเอาห้ามาประปกบนะครับก็คือหนะ้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะงวดนี้ผมให้เข้าผมจําได้นะครับพอออกศูนย์ห้าปุ๊บงวดต่อไปครับทีเนี้ยจากเอาเอาข้างบนเนี่ยมาลงข้างล่างทีเนี้ยเราจะเอาข้างล่างไปลงข้างล่างเหมือนกันก็คือเอาห้ากับศูนย์เด่นไปตัวหนึ่งนะครับก็คือห้าหนึ่งทีนี้พอเอาข้างล่างไปลงข้างล่างปุ๊บงวดต่อไปครับเราเอาศูนย์หกตัวท้ายตรง ก็คือ0กับ6 rumor, มาตัวหนึ่งลดแต้มเพิ่มแต้มเป็น0 5 0 7งวดนี้ผมให้เข้านะครับอ่าเอาน h i s ไปลงล่างทีเนี้ยพอเอาน h i s ไปลงล่างปุ๊บเอานี้มาลงข้างล่างต่อนะครับ7กับ0ทีเนี้ยมันไม่มาแล้วเพราะมันเอาบนมาต่อเนื่องกัน2งวดเลยเพราะฉะนั้นแล้วงวดนี้นะครับถ้าข้างล่างนะครับผมให้นะครับเด่น8รอง4นะครับงวดนี้นะครับเด่น2ตัวนะครับก็คือ8กับ4นะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะงงผมเขียนตารางให้เลยดีกว่า พี่คิดง่ายๆนะตามนี้นะเลขไหนที่อยู่ในตารางเลขนั้นมีโอกาสาออกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดน,นี้นะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับเด่น8รอง4 8 4 9นะครับเจ็ดมาเบิ้ลแล้วผมจะฟันว่ดดับไหมผมจะไม่ฟันว่ดดับแต่ผมจะให้เป็นเลขที่ต้องระวังนะครับผมจะไม่ฟันว่ดดับแต่ผมจะให้เลขที่ต้องระวังนะครับทีนี้เรามาดูครับพี่หวยรัฐบาลไทยนะครับ เขาจะออกเลขที่มันยังไม่มาอย่างหกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หกเนี่ยมาถึงสี่งวดแล้วนะทุกคนหกเนี่ยมาถึงสี่งวดเจ็ดเนี่ยมาสองงวดติดมาล่างขึ้นบนมาบนลงล่าง,งวดนี้ก็มีโอกาสลงล่างเหมือนกันแต่น้อยนะครับผมจะให้เป็นตัวระวังส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับเจ็ดแปดเก้าเนี่ยมาหมดแล้วหกมาแล้วหกเจ็ดแปดเก้ามาครบแล้วเหลืออะไรครับพี่ที่ยังไม่มานะครับสองสองนะแล้วก็ เจ็ดที่ผมให้ระวังผมจะใส่ไว้ในนอกตารางเลยนะครับเจ็ดแปดเก้าตัวเดิมครับพี่ในตารางก็ยังมีเจ็ดแปดเก้าเหมือนเดิมครับแต่ครับแต่ครับผมจะให้ดูในตารางครับพี่ว่าหวยในตารางเนี่ยพี่เห็นเลขอะไรนะเอางี้ดีกว่าพี่พี่เห็นในตารางแล้วคำนวณได้เลขอะไรไหนะลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยอ่ะคิดว่าเลขอะไร แปดกับสี่นะครับแปดเด่นรองสี่นะครับแปดเด่นรองสี่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะให้ดูตรงนี้นะครับงวดที่แล้วเนี่ยออกแปดเก้าแปดเจ็ดเนาะแปดเก้าแปดเจ็ดนะครับแล้วก็หกสี่นะครับงวดนี้นะครับแปดเก้านะครับลดลงมานะครับจากแปดเก้าให้ระวังนะ ให้ระวังแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดหนึ่งหางลองสี่นะครับเรามาดูนะสี่ตรงนี้เขาออกสี่หกไปแล้วนะครับเราจะเพิ่มแต้มลดแต้มสี่หกนะครับก็คือลดแต้มเนี่ยมันจะเป็นสี่ห้าใช่ปะอ่าสี่ห้าใช่ปะสี่ห้าหกห้าหกสามใช่ปะในตารางไม่มีในตารางมีอะไรพี่เพิ่มแต้มเป็นสี่เลยครับสี่เจ็ด เพิ่มแต้มในตารางก็คือ47นะครับมันจะเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่อย่างนี้แหละพี่พี่ดูนะ51มา50นะครับ51มา50 69ไป75มันจะเพิ่มแต้มอยู่แต้มสองแต้มประมาณนี้60ไป70เห็นไหมครับ64มา60เห็นไหมครมันจะแบบเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่แค่ไม่เท่าไหร่นะครับคือจะทิ้งคราบตัวเก่าไว้จะทิ้งคราบตัวเก่าไว้นะครับ87 47 87มาจากตรงนี้47มาจากตรงนี้9ครับ 874794นี่คือหวยรัฐบาลไทยงวดน,นี้นะครับส่วนสองในตารางเนี่ยผมห้อยตูดไว้เลยนะครับห้อยตูดไว้เลยให้ห้อยตูดไว้ให้เป็นตัวระวังนะครับระวังครับงวดนี้ระวังสองนะครับระวังสองนะครับสองเนี่ยมันจะโผล่มาจับคู่กับเลขเก่าก็คือ28 29เนี่ยระวังให้ดีนะ สองแปดกับสองเก้าระวังให้ดีแต่ผมให้ระวังสองเก้านะครับแค่นั้นสามตัวงวดที่แล้วออกเจ็ดแปดและเก้างวดนี้ผมให้ระวังแปดสี่เจ็ดดูนะให้ระวังงวดนี้นะครับ สามตัวเฮียตีนะครับให้ระวังแปดสี่เจ็ดก็คือแปดตรงนี้สี่ตรงนี้เจ็ดตรงนี้เจ็ดแปดเก้าออกไปแล้วเจ็ดแปดเก้าออกไปแล้วถ้าเก้าซ้ำให้ยกอีกหางหนึ่งนะครับเป็นเก้าเด่นแถวแรกนะครับเป็นเก้าตัวแรกเนาะเก้าสี่สอง นี่คือหวยรัฐบาลไทยประจำวันที่หนึ่งธันวาครับคำนวณโดยเฮียตีคนละหวยครับชอบสองสามสี่มากครับเฮียจัดไปครับถ้าพี่ชอบพี่ตามได้เลยครับผมบอ,อกไว้ก่อนนะในตารางเนี่ยมันคือสูตรที่มันเข้าทุกงวดเนี่ยมันเข้าอยู่ในตารางนี้นะครับเก้าสี่เจ็ดสวยไม่ชอบสองจัดไปครับพี่ เลขในตารางนะครับเป็นเลขที่มีโอกาสมากที่สุดคือผมจะไม่ใช้ว่าผมจะไม่พูดแล้วกันว่ามันแม่นขนาดไหนแต่ให้พี่ไปย้อนดูก็ได้ไปหาตาม YouTube ก็ได้มีครบทุกงวดเลยย u t u b e ก็ชอบเอาข่าวไปลงนะครับพี่เอาไปดูได้เลยนะครับว่าเลขตารางเฮียตีเนี่ยสามารถเข้าได้ติดต่อกันเป็นสิบสิบงวดนะครับคือเข้าต่อต่อกันเลยอ่ะเป็นสสิบงวดนะครับสามตัวสามตัวสามตัว,ตวคืออยู่ในตารางแทบจะทุกครั้งนะครับ บางงวดถึงขั้นว่ารางวัลที่1นนะครับออกในตารางทุกตัวนะครับก็มีนะฮะเพราะมันคำนวณจากเลขหตัวครับพี่ผมบอ,อกให้เลยนะในตารางเนี่ยคำนวณจากเลขหตัวนะครับสองตัวเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะผมพูดด้วยจากปากเลยนะสองตัวผมเนี่ยแตกข้างบนซะเยอะนะครับสองตัวเนี่ยแตกข้างบนซะเยอะนะครับส่วนใบแดงสายด่วนรัฐบาลผมถึงได้ทําใบสายด่วนรัฐบาลมาไงสายด่วนรัฐบาลจะเป็นตัวเลขที่เน้นแต่เลข2ตัวพี่สังเกตไหม อันเนี้ยมันคำนวณถ้าพี่คิดดูตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นคลิปพี่จะเห็นเลยว่าเลขตรงเนี้ยมาจาก3ตัวบนแทบจะทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงวดนี้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นงวดนี้เนี่ยนะครับ,ระะรบถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ2ตัวนะครับ ซื้อเลข2ตัวให้ดูสายด่วนสายด่วนจะเน้นไปอีกทางหนึงชอบไปทางเลข2ตัวล่างนะครับจะเน้นไปทาง2ตัวล่างถ้าใครเป็นแฟนบันแท้เยติจะรู้ว่าใบแดงสายด่วนคือใบ2ตัวล่างหวยรัฐบาลใบเต็มคือ2ตัวบน3ตัวบนออกตัวบนซะส่วนใหญ่นี่คือแนวทางผม นะใครอยากเข้ากลุ่มกดที่ลิงก์มุมซ้ายมือเข้ากลุ่มแนวทางได้เลยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางเฮียติกดเข้ากลุ่มได้เลยมุมซ้ายมือนะครับบอกว่ามาจากไฟ์สดมาจากเฮียติเข้ากลุ่มแนวทางนะครับไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวขอห้าน้อยหน่อยค่ะเดี๋ยวจัดให้ครับวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมสัญญาคนดูไว้ว่างวดนี้ผมจะมาลงหวยรัฐบาลไทยให้เร็วกดจากเฮียตินะครับคนรักหวย